สวัสดีครับในช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้นะครับก็ต้องมาเลือกหาของไหว้นะครับเพื่อเสริมความเป็นมงคลให้กับชีวิตเราหน่อยนะครับและวันนี้นะครับผมจะมาแชร์เคล็ดลับนะครับในการเลือกของไหว้นะครับเพื่อเสริมความปังในปีมังกรกันครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าที่ท็อปส์เนี่ยนะครับเขาเตรียมสินค้าอะไรมาให้เราช็อปกันบ้างครับ ครับสำหรับอย่างแรกนะครับก็คือเรื่องของผลไม้นะครับในเทศกาลตรุษจีนเนี่ยพระเอกของเทศกาลตรุษจีนนะครับก็คือนี่เลยครับส้มนั่นเองนะครับเวลาเลือกเนี่ยก็พยายามเลือกของที่ดีมีคุณภาพนะครับผิวสวยๆนะครับจะได้เสริมความเฮงความปังให้กับเราในปีมังกรนี้นะครับและนอกจากส้มเนี่ยนะครับยังมีผลไม้มงคลอีกหลายอย่างเลยนะครับที่นิยมใช้ไหว้ในช่วงเทศกาลตรุษจีนครับไม่ว่าจะเป็นสับปะรดนะครับกล้วยแอปเปิ้ลองุ่นหรือแม้กระทั่งสาลี่นั่นเองครับ ครับสำหรับต่อมานะครับก็คือกลุ่มของเนื้อสัตว์นั่นเองครับสำหรับเนื้อสัตว์ที่ใช้ไหว้ในช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยนะครับก็จะมีพวกเป็ดไก่นะครับหรือว่าหัวหมูนั่นเองครับอย่างเป็ดเนี่ยนะครับก็จะมีความหมายนะครับถึงเรื่องของความสามารถที่หลากหลายนะครับหรือว่าไก่นะครับก็หมายถึงเรื่องของความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานครับใครที่กำลังหาเนื้อสัตว์นะครับที่จะเตรียมไหว้ในช่วงตรุษจีนเนี่ยนะครับทางท็อปเนี่ยเขาเตรียมมาให้หมดเรียบร้อยแล้วครับ และสำหรับขนมที่ใช้ในการไหว้นะครับอย่างเช่นขนมจันอับนะครับซึ่งมีส่วนประกอบของถั่วนะครับจะส่งผลให้มีความหมายในเรื่องของการมีชีวิตที่เจริญเติบโตก้าวหน้าที่ดีครับหรือแม้กระทั่งอย่างซิ่วท้อนะครับซึ่งเป็นขนมไหว้ที่มีความเป็นมงคลครับเพราะเหมือนเป็นการอวยพรให้เรามีสุขภาพที่ดีตลอดทั้งปีนั่นเองครับ
แต่สำหรับใครที่ไม่มีเวลา
คุณไม่ต้องกังวลครับมาที่ท็อปส์เนี่ยนะครับยังมีชุดไหว้พรีเมียมนะครับที่มีเฉพาะที่ท็อปส์เท่านั้นนะครับชุดแรกนะครับก็คือโง่แซซีฟู้ดสำหรับชุดไหว้รับทรัพย์ชุดที่สองนะครับก็คือ My Choice ชุดโง่แซเพิ่มพูนทรัพย์สำหรับรับความก้าวหน้าชุดที่สามนะครับก็คือ My Choice ชุดโง่แซฮองเฮาสำหรับเงินเหลือกินเหลือใช้และอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือชุดกระดาษเงินกระดาษทองนั่นเองครับมาที่ท็อปส์เนี่ยนะครับเขาแบ่งเป็นชุดๆแบบพรีเมียมเนี่ยนะครับมาถึงปุ๊บเนี่ยซื้อไปกลับไปบ้านเนี่ยหิ้วแล้วไปตั้งไหว้ได้ทันทีเลยครับ และนอกจากของไหว้ที่ทางท็อปส์เนี่ยคัดสรรมาอย่างดีแล้วนะครับยังคุ้มสุดๆครับเมื่อช็อปครบแปดร้อยบาทรับฟรีทันทีอั่งเปาส่วนลดมูลค่า สามพันสองร้อยสิบเก้า บาทและพิเศษยิ่งขึ้นไปอีกนะครับกับกระเป๋าโชคดีของท็อปมูลค่า สองร้อยห้าสิบ บาทรับฟรีไปเลยครับ และสำหรับที่ Tops Daily เท่านั้นนะครับรับสิทธิ์แลกซื้อผ้ายันเทพเจ้าแห่งโชคลาภหรือองค์ไฉสิงเอี๊ยะในราคา ห้าสิบเก้า บาทเมื่อช็อปครบ เก้าสิบเก้า บาทหมดแล้วหมดเลยนะครับ กงสีฟ้าจ่ายครับ